พระคำของพระเจ้าที่อยากจะนำมาหนุนใจนะคะพี่น้องในค่ำคืนนี้อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่หกสิบสามนะคะข้อที่หนึ่งถึงแปด
ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะแสวงหาพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์กระหายหาพระองค์ เนื้อหนังของข้าพระองค์กระเสือกกระสนหาพระองค์ ในดินแดนที่แห้งแล้งและอ่อนระโหย ที่ซึ่งไม่มีน้ำ เช่นนั้นแหละ ข้าพระองค์เคยเห็นพระองค์ในสถานนมัสการ เห็นฤทธานุภาพและพระสิริของพระองค์ เพราะว่าความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต ริมฝีปากของข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ เช่นนั้นแหละ ข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์ ตราบที่ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่ ข้าพระองค์จะชูมือต่อพระนามของพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์จะอิ่มหนำ ดังได้กินอาหารชั้นเลิศ และปากของข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ด้วยริมฝีปากที่ชื่นบาน เมื่อข้าพระองค์ระลึกถึงพระองค์ขณะอยู่บนที่นอน และใคร่ครวญถึงพระองค์ทุกๆยาม เพราะพระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์ของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะร้องเพลงด้วยความยินดี อยู่ในร่มปีกของพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์แนบสนิทกับพระองค์ พระหัตถ์ขวาของพระองค์ค้ำจุนข้าพระองค์ไว้
เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าพระบิดาโมทนาขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักของพระเจ้าในค่ำคืนนี้พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงโปรด นำข้าพงทั้งหลายเปิดตาใจข้าพงหลายในการที่เราจะร่วมศึกษาพระคำของพระองค์ร่วมกันขอพระองค์ทรงนำในเวลาข้างหน้าต่อไปเราขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะให้จะให้หัวข้อว่าสร้างความมั่นใจนะคะมีคำถามอยากจะถามกับพี่น้องทุกท่านนะคะว่าเมื่อมีความรู้สึกใดบ้างที่พี่น้องรู้สึกว่ารู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกเหงาหรือว่ารู้สึกนอนไม่หลับไหมคะมีไหมคะในช่วงเวลาของ พี่น้องตั้งแต่ เติบโตมามีไหมคะ รู้สึกอโลนโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ
ก็ก็
มีไหมคะ
ก็รู้สึกได้แค่ตอนอยู่คนเดียวอะ
รู้สึกตอนอยู่คนเดียวอ่า
อารมณ์เหล่านี้ก็จะมาทั้งหมด
มี อ่า มีไหมน้องกัสวัยรุ่นมีไหมรู้สึกอโลนมีไหม
อ่ามีบ้าง
อ่ามีบ้างใช่ไหม น้องเบนซ์มีไหม มีบ้างใช่ไม่น่ามีแล้วนะ <laughs> โอเคนะคะก็ พอดูในพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้เป็นตอนที่กษัตริย์ดาวิดนะคะมีโอกาสได้หลบหนีศัตรูไปในถิ่นกันดารยูดาห์นั่นเอง เขาเนี่ยรู้สึกโดดเดี่ยวพระคัมภีร์บอกว่ารู้สึกโดดเดี่ยวจับใจ โดดเดี่ยวจับใจนะคะแล้วเขาเนี่ยอยากมีเพื่อนเพื่อที่จะบรรเทาความเหงากับเขาให้กับเขานั่นเองในเวลานั้นเพราะในช่วงเวลาที่เขาหลบหนีศัตรูเนี่ยมันต้องอยู่คนเดียวอ่ะหลบหลบซ่อนๆรู้สึกเหงาใช่ไหมคะ ดาวิดทำไงคะในพระคัมภีร์ตอนนี้ดาวิดร้องออกพระนามของพระเจ้า ดาวิดร้องออกพระนามของพระเจ้าอย่างนี้ว่าข้าแต่พระเจ้าจิตวิญญาณของข้าพระองค์กระหายหาพระองค์ในดินแดนแห้งแล้งกันดารในที่ซึ่งไม่มีน้ำดาวิดก็ร้องออกพระนามของพระเจ้าในที่แห้งแล้งเป็นที่ที่สบายไหมคะ ไม่ได้สบายเนาะเป็นที่ที่มีความ ลำบากมีมีเป็นที่ที่มีความทุกข์ยากลำบากใช่ไหมแต่สิ่งที่ดาวิดทำคือดาวิดร้องออกพระนามของพระเจ้าเลยอันดับแรก สิ่งที่ดาวิดทำนะคะและอยากจะให้เราทำเช่นเดียวกันนะคะที่จะทำให้เรารู้สึกมั่นใจว่า มันมีความอบอุ่นใจที่เมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าอยู่ใกล้เราสิ่งแรกที่อยากจะให้เราทำคือหนึ่งคือกระหายหาพระเจ้าเหมือนบทเพลงที่อาจารย์จอยนำไปใช่ไหมคะจิตวิญญาณของเรากระหายหาพระเจ้า ดาวิดเนี่ย เมื่อเขารู้สึกโดดเดี่ยวดาวิดคิดถึงพระเจ้าอันดับแรกเลยเมื่อพี่น้องโดดเดี่ยวพี่น้องคิดถึงใครอันดับแรกคะโอ้ยไม่มีมือถือสักวันหนึ่งพี่น้องรู้สึกไงคะ รู้สึกเหงาไหม รู้สึกแบบเหมือนมันขาดเพื่อนไปเนาะเพื่อนคู่คิดในชีวิตของเราเนาะบางทีเราคิดอะไรไม่ออกก็ YouTube คิดอะไรไม่ออกก็ Google ใช่ไหมคะหรือหลายอย่าง เมื่อดาวิดรู้สึกโดดเดี่ยวดาวิดคิดถึงพระเจ้าเพราะว่าดาวิดตระหนักแล้วก็คิดอย่างนี้นะคะว่าพระเจ้าเท่านั้นที่ เป็นแหล่งที่จะเติมเต็มความปรารถนาและความต้องการทุกอย่างได้ในชีวิตของดาวิดนั่นเองนะคะในช่วงเวลาที่ดาวิดหลบหนีศัตรูโดดเดี่ยวเหงาเดียวดายไม่มีใครที่คอยเป็นเพื่อนอยู่เคียงข้างเขาดาวิดคิดถึงพระเจ้าอันดับแรก จิตวิญญาณของดาวิดกระหายหาพระเจ้า ในข้อที่หกบอกว่าดาวิดนอนไม่หลับทั้งคืนดาวิดหันมาคิดถึงพระเจ้าให้พระเจ้าช่วยเขา ในที่นี้ถ้าถามคุณป้าสมทรงคุณป้าสมทรงนอนหลับไหมคะหรือมีมีวันไหนนอนไม่หลับบ้างไหมคะ ทุกวันเลยใช่ไหมคะ ทุกคืนพี่ออสมีไหมคะมีคืนไหนนอนไม่หลับไหมคะ มีใช่ไหมมีนอนไม่หลับดาวิดเหมือนกันดาวิดก็นอนไม่หลับแต่สิ่งที่ดาวิดทำคือดาวิดคิดถึงพระเจ้าเนาะ มันมีหลายสาเหตุที่ทำให้เรานอนไม่หลับใช่ไหมคะอาจารย์หลวงพรบางครั้งฮอร์โมนเราหรือบางทีแบบด้วยความเจ็บป่วยด้านร่างกายด้านสุขภาพของเราหรือว่าความเครียดอ่าพอเครียดปุ๊บนอนไม่หลับนะคะเห็นไหมบางทีเหมือนอาจารย์ฝ้ายพอฝันฝันเห็นอะไรปุ๊บอ่ะตื่นละนอนไม่หลับรู้สึกไม่สบายใจละตื่นมาอธิษฐานมีหลายปัจจัยที่ทำให้เรานอนไม่หลับแต่วันนี้นะคะสิ่งที่อยากจะให้เราเรียนแบบสิ่งที่ดาวิดทำก็คือว่า ถ้าเรารู้สึกแบบนอนไม่หลับเหมือนดาวิดเนาะหันมาคิดถึงพระเจ้า ลองนับพระพรของพระเจ้าดูว่า พระเจ้ากระทำอะไรในชีวิตของเราพระเจ้าช่วยเรามายังไงนะคะแทนที่จะมาจดจ่อที่ปัญหาความเครียดความวิตกกังวลในด้านร่างกายความเจ็บป่วยของเรายิ่งทำให้เราวิตกกังวลมาก ขึ้นนะคะแต่การที่คิดถึงพระเจ้าทำให้ดาวิดเนี่ย นับพระพรของพระเจ้า ดาวิดมีชีวิตที่นมัสการพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาถ้าเราดูในข้อที่สองถึงสามนะคะพระคัมภีร์บอกว่าเช่นนั้นแหละข้าพระองค์เคยเห็นพระองค์ในสถานนมัสการเห็นฤทธานุภาพและพระสิริของพระองค์เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิตใช่ไหมคะริมฝีปากของข้าพระองค์ยกย่องพระองค์ ยิ่งเราอยู่ใกล้พระเจ้าเราจะยิ่งรู้สึกมั่นใจ ในความรักของพระเจ้าเราจะรู้สึกว่าเออพระเจ้าอยู่สถิตอยู่กับเราจริงๆเราจะรู้สึกไม่โดดเดี่ยวแม้หลายครั้งเราอยู่ด้วยกันหลายคนเราอยู่หลายที่เราไปเดินห้างสรรพสินค้าเราทำอะไรหลากหลายเราฟังเพลงแต่ทำไมจิตวิญญาณของเรายังว่างเปล่า เพราะหลายครั้งเราลืมผู้สร้างของเรานั่นเองใช่ไหมคะ หากเราไม่ ไม่ให้ความสำคัญกับพระผู้สร้างหรือพระเจ้าที่สร้างชีวิตของเรามาผู้ใส่จิตวิญญาณของเราให้กับเราใช่ไหมคะเราจะรู้สึกว่างเปล่ารู้สึกไม่มีสันติสุขขาดซึ่งสันติสุขที่พระเจ้ากำหนดให้กับเรา ดังนั้น ยิ่งเราอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าจะทำให้เรารู้สึกมั่นใจและอุ่นใจในพระเจ้านะคะว่าพระองค์อยู่ด้วยกับเราตลอดเวลาแม้เราจะอยู่คนเดียวแต่เราจะยิ่งมั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเรานั่นเอง เมื่อเรานมัสการพระเจ้าสันติสุขทำไมมันเกิดขึ้นได้ท่ามกลางเราคะพี่น้องเคยสังเกตไหมคะ ทำไมยิ่งเวลาเรามีความทุกข์มีปัญหาหรือเราเจอกับความวิตกกังวลในด้านใดแต่ยิ่งเรานมัสการพระเจ้าเราเรา อ่านพระคำของพระเจ้าแต่ทำไมเรายังคงมีสันติสุขได้ใช่ไหมคะเรายังคงยิ้มได้เรายังคงหัวเราะได้ใช่ไหมคะท่ามกลางปัญหานั้นเพราะเราใช้เวลากับพระเจ้านั่นเอง อย่างต่อมานะคะการที่เราจะสร้างความมั่นใจได้ก็คือว่าเราต้องวางใจในพระสัญญาของพระเจ้า ในข้อที่หกถึงแปดนะคะกล่าวว่าเมื่อข้าพระองค์ระลึกถึงพระองค์ขณะอยู่บนที่นอนและใคร่ครวญถึงพระองค์ขณะอยู่บนที่นอนและใคร่ครวญถึงพระองค์ทุกๆยามดาวิดใคร่ครวญหรือว่าคิดถึงพระเจ้าทุกๆยามหมายถึงทุกๆชั่วโมงเลยเราบางครั้งยังทำไม่ได้เลยใช่ไหมคะพอ ไม่รู้ว่าทุกคนเคยเป็นไหมหลายครั้งถ้าสมมติว่ามีเรื่องที่ต้องคิดเยอะๆบางครั้งเรานมัสการพระเจ้าอยู่สายตาเนี่ยดูจอไปโปรเจคเตอร์นะคะแต่สักแป๊บ สมองมันแวบไปคิดอีกเรื่องหนึ่งสักแป๊บเราต้องดึงตัวเองกลับมาใคร่ครวญกับเนื้อเพลงให้ได้ว่าบทเพลงนั้นพูดถึงอะไรบางครั้งมารก็พยายามจะดึงเราออก ออกห่างไกลจากพระเจ้าค่ะในช่วงเวลาที่เรากำลังนมัสการพระเจ้าอ่ะมันฉกฉวยได้ทุกโอกาสถ้าเราปล่อยช่องว่างใช่ไหมคะ ดาวิดใคร่ครวญถึงพระเจ้าทุกๆยามเพราะพระองค์เป็นอะไรในชีวิตของเขาคะความอุปถัมภ์นั่นเองเป็นความมั่นคงพระองค์เป็นความพระองค์ค้ำจุนชีวิตของดาวิดนั่นเองดาวิดจึงใช้เวลาใคร่ครวญกับพระองค์ทุกๆวัน เมื่อกลับมามองที่ชีวิตของเราเราได้ วางใจในพระสัญญาของพระเจ้าหรือว่าใช้เวลากับพระเจ้ามากแค่ไหนคะในทุกๆวันในทุกเรื่องราวที่เราพบเจอเนาะในสิ่งที่ดาวิดเจอดาวิดต้องหนีกับศัตรูอ่ะแต่ในช่วงเวลาที่อยู่คนเดียวอ่ะ อยากจะมีเพื่อนสักคนหนึ่งก็ไม่มีอ่ะในช่วงเวลาที่แบบคนคอยอยู่ใกล้ๆอ่ะถ้าเหมือนอาจารย์ฝ้ายบางครั้งไม่มีใครก็จะมีอาจารย์ลี่มีทีมผู้รับใช้มีพี่น้องใช่ไหมคะแต่ดาวิดไม่มีใครเลยอ่ะในช่วงเวลานั้นดาวิดคิดถึงพระเจ้าดาวิดมีพระเจ้าทำให้ดาวิดอุ่นใจ เพราะฉะนั้นเวลาพี่น้องรู้สึก ทำไมชีวิตเราโดดเดี่ยวจังไม่มีใคร ให้พี่น้องคิดว่าพี่น้องยังมีพระเจ้าที่อยู่เคียงข้างพี่น้องเสมอนะคะ การใช้เวลากับพระเจ้ากับพระวจนะของพระเจ้าก็ช่วยให้เราเนี่ยมั่นใจในการทรงสถิตของพระองค์มากขึ้น ไม่สงสัยในพระเจ้าไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องแดดจะออกเราก็ยังคงมั่นใจในการครอบครองของพระเจ้าพี่น้องว่าจริงไหมคะมันยังคงมั่นใจว่าพระเจ้ายังครอบครองอยู่แม้เราจะขับรถออกไปเราเจออุบัติเหตุแต่เราก็ยังเชื่อว่าพระเจ้าก็ยังครอบครองชีวิตของเราอยู่เรายังมั่นใจในการทรงนำของพระเจ้านะคะในชีวิตของเรา ยิ่งเราวางใจในพระเจ้าเราจะยิ่งเห็นพระสัญญาของพระเจ้าที่เป็นจริงในชีวิตของเรามากขึ้น พระสัญญา หกพัน กว่าข้อพี่น้องเคยนับไหมคะว่าเกิดขึ้นจริงในชีวิตของเรากี่ข้อคุณแม่เป็นสีเคยนับไหมคะ แต่ที่รู้ๆคือพระเจ้าเลี้ยงดูถูกไหมคะอ่าสดุดียี่สิบสามนี่คือยังคงมั่นคงในชีวิตของคุณแม่เพ็ญศรีเนาะในชีวิตของครอบครัวของ ลูกๆหลานๆนะคะ ในพระธรรมสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดข้อที่เจ็ดนะคะได้กล่าวว่าพันคนจะล้มอยู่ข้างๆท่านหมื่นคนที่ขวามือของท่านแต่ภัยจะไม่มาใกล้ท่าน เป็นพระสัญญาของพระเจ้าที่พระองค์ให้เราเห็นถึง การทรงปกป้องของพระองค์ใช่ไหมคะแม้อุปสรรคปัญหามากมายภัยเกิดขึ้นแต่ว่าพระสัญญาของพระเจ้าบอกว่าอะไรคะภัยจะไม่มาถึงตัวเราใช่ไหมพระเจ้าดูแลทุกอย่างอยู่ในการครอบครองของพระเจ้า ถ้าพี่น้องจำเรื่องราวของอาจารย์เปาโลกับศิลาสได้ใช่ไหมคะในกิจการบทที่สิบหกเราจะเห็นได้ว่าเมื่อชีวิตของอาจารย์เปาโลกับศิลาสเนี่ยพบเจอกับ อุปสรรคบ้างในการรับใช้ใช่ไหมคะในเวลานั้นเนี่ยถ้าเราดู ท่านอยู่ที่ไหนคะ ในคุกใช่ไหมคะกับศิลาสแต่ในระหว่างที่อยู่ในคุกยังมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้ยังคงนมัสการพระเจ้าได้อยู่ตลอดเวลา การนมัสการพระเจ้าเนี่ยไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นที่โบสถ์เท่านั้นใช่ไหมคะแต่ได้ทุกเวลาทุกสถานที่เราอยู่ที่บ้านก็ได้เราอยู่ในห้องนอนก็ได้ทุกที่เลยอยู่ที่เวลาที่เราจะใคร่ครวญกับพระองค์เหมือนดาวิดทุกๆยามอ่ะใคร่ครวญถึงพระเจ้า ถ้าถ้าพูดถึงว่าเรา ไม่รู้จะทำอะไรใคร่ครวญถึงพระเจ้าทุกๆยามนี่มันทำให้เห็นถึง ความว้าเหว่เนาะความเหงาเดียวดายที่ดาวิดมีใช่ไหมคะแต่ดาวิดคิดถึงพระเจ้าอันดับแรก ต่อมานะคะ เราจะสร้างความมั่นใจได้ก็คือว่าถ้ายิ่งชีวิตเราเจอกับมรสุมปัญหาเราต้องยิ่งเข้าใกล้พระเจ้าเราต้องยิ่งเข้าใกล้พระเจ้าไม่ได้ยิ่งออกห่างไกลจากพระเจ้า ในในข้อที่หนึ่งบอกว่าข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะ แสวงหาพระองค์จิตใจของข้าพระองค์กระหายหาพระองค์เนื้อหนังของข้าพระองค์กระเสือกกระสนหาพระองค์ในดินแดนที่แห้งแล้งอ่อนระโหยนะคะที่ซึ่งไม่มีน้ำ มันเป็นภาพที่ทำให้เราเห็นว่าดาวิดรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะอ่อนระโหยโรยแรงที่ที่มีแต่ความแห้งแล้งความทุกข์ยากลำบากใช่ไหมคะ ยิ่งในช่วงเวลาที่เราเจอกับ ถิ่นทุรกันดารในชีวิตของเรามันแตกต่างกันใช่ไหมคะการทดลองหรือบทบททดสอบที่เข้ามาเนี่ยมันแตกต่างกันหลายคนเป็นเรื่องของความมั่นคงในการดำเนินชีวิตหลายคนเป็นเรื่องของครอบครัวหลายคนเป็นเรื่องของสุขภาพ แต่ยิ่งเราพบเจอกับสิ่งเหล่านี้พี่น้องคะเรายิ่งต้องใกล้ชิดกับพระเจ้าเพราะยิ่งเราใกล้ชิดกับพระเจ้าเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยยิ่งมั่นใจว่าพระเจ้าจะนำเราต่อไป เราจะยิ่งรู้สึกอุ่นใจเหมือนดาวิดรู้สึกเลยในเวลานั้นว่าไม่ว่าเขาจะโดดเดี่ยวแต่พระเจ้าอยู่ด้วยกับเขาพระเจ้าสถิตอยู่กับเขาพระเจ้านำเขาเขาได้เห็นถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเขา ขนาดชีวิตของดาวิดนะคะเราเห็นว่าเขาก็มีชีวิตที่ดีกับพระเจ้านะเขายังมีช่วงเวลาที่รู้สึกโดดเดี่ยวแล้วชีวิตของเราอะคะพี่น้อง เราไปโบสถ์ทุกอาทิตย์เรามีชีวิตที่เฝ้าเดี่ยวนมัสการพระเจ้าแล้วเรา บางครั้งมีหลายอย่างดึงเราออกห่างไกลจากถ้อยคำพระเจ้า ในช่วงเวลานี้บางครั้งเราอาจจะต้องระวังมากขึ้นเนาะ อย่าให้เราเปิดช่องว่างที่จะให้มารเข้ามาแทรกในความคิดหรือที่จะทำให้เราดึงออกห่างไกลจากพระเจ้าเป็นเด็ดขาดนะคะเพราะว่า ยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบบอกว่ามารนั้นมาเพื่อลักฆ่าและทำลายใช่ไหมคะแต่พระเยซูคริสต์มาเพื่อให้สันติสุขกับเราทั้งหลาย ในช่วงเวลาแค่สั้นๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามารจะทำอะไรกับความคิดเราใช่ไหมคะบางครั้งใส่ความคิดให้เราในช่วงเวลานมัสการพระเจ้าแต่ไม่ได้รับอะไรเลยไม่กลับ แทนที่จะได้รับความชื่นชมยินดีกับวิพากษ์วิจารณ์แทนที่จะได้รับพระพรกลับ รู้สึก มีแต่เสียงบ่นไปหมดทุกอย่างใช่ไหมคะท่าทีหลายอย่างมันกลับเปลี่ยนไปชีวิตของเราเนี่ยเราต้องพึ่งพาพระเจ้าอย่าออกห่างไกลจากพระเจ้า ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องในค่ำคืนนี้นะคะผ่านเรื่องราวของดาวิดสั้นๆนะคะว่าเราสามารถสร้างความมั่นใจในพระเจ้าได้ว่าพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราตลอดเวลาย้ำเตือนความเชื่อของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะด้วยการที่หนึ่งก็คือว่า กระหายหาพระเจ้า มีความกระหายหาพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตของเราไม่ได้อยากรู้สึกนมัสการพระเจ้าเราต้องเช็ค สัญญาณฝ่ายจิตวิญญาณของเราและวันนี้ถ้าเราไม่รู้สึกอยากจะดื่มน้ำเป็นไงคะกินน้ำโค้กแทนขาดซึ่งสิ่งที่ไร้ประโยชน์มันก็ มีแต่เพิ่มน้ำตาลให้ร่างกายถูกไหมคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกกระหายหาพระเจ้ายังมีความรู้สึกอยู่เราต้องขอบคุณพระเจ้าที่ยังเป็นสัญญาณที่ดีที่เราอยากจะกระหายหาพระเจ้าอยู่อย่างที่สองก็คือว่าเราต้องมีชีวิตที่นมัสการพระเจ้าอย่างที่สามคือเราต้องมั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้าแม้มันยังจะไม่เกิดขึ้นแต่พระสัญญาของพระเจ้าเป็นอย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดไป อย่างสุดท้ายก็คือว่ายิ่งเจอปัญหายิ่งต้องใกล้ชิดกับพระเจ้าไม่เพียงแต่ไม่เจอปัญหาไม่ใกล้ชิดแต่ยิ่งเจอต้องยิ่งใกล้ชิดมากกว่าเดิมเพื่อที่เราจะฟังเสียงของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะนำเราไปยังไงยิ่งเรารู้สึกอ่อนแอที่สุดเนี่ยแหละเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องเอาชนะไปให้ได้ว่า เสียงในใจของเราหรือเสียงของพระเจ้าจะนำเราไปยังไงต่างหากนะคะขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องในค่ำคืนนี้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการข้าแต่พระเจ้า พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด ขอบพระคุณพระองค์สำหรับในค่ำคืนนี้ข้าแต่พระเจ้าเรื่องราวผ่านชีวิตของดาวิดที่เราเห็นถึงชีวิตที่ ติดสนิทกับพระเจ้า ชีวิตที่แสวงหาพระองค์ ชีวิตที่มีความอบอุ่นใจในการที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย ชีวิตที่มีความชื่นชมยินดี ขอพระเจ้าทรงโปรดนำและเตือนสอนให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น ที่จะมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างเหมือนดาวิดค่ะแต่พระเจ้าที่ยังคงมีความกระตือรือร้น มีมีความแสวงหา มีความกระหายหาพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาค่ะแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดนำให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะติดสนิทกับพระองค์มากขึ้นทุกวัน จึงขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน